เครือข่ายจะนะรักถิ่นเนรมิตถนนสายวัฒนธรรมหลังปักหลักด้านหน้า UN เพื่อเรียกร้องคำสัญญาจากรัฐบาลเป็นคืนที่ 4 นำวัตถุดิบท้องถิ่นมาผสานเป็นเมนูพิเศษที่ชื่อว่าข้าวดอกราย กลางกรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
สงขลาจากนาราจากนาราปัตตานี
11 ธันวาคม 2564 ถือเป็นคืนที่ 4 ที่เครือข่ายจะนะรักถิ่นมาปักหลักด้านหน้า UN ถนนราชดำเนินนอก เป้าหมายไม่เพียงแต่กดดันไปยังรัฐบาลให้ปฏิบัติตามคำสัญญาที่ให้ไว้ในกรณีนิคมอุตสาหกรรมจะนะจังหวัดสงขลา แต่เพื่อให้คนกรุงเทพหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าคนเมืองเข้าถึงปัญหาและมาร่วมแลกเปลี่ยนกันได้มากขึ้น หนึ่งในตัวชูโรงของถนนสายวัฒนธรรมจะนะคืนนี้ คืออาหารพื้นบ้านของอำเภอจะนะอย่างข้าวดอกราย ที่นอกจากต้องผสานความร่วมมือระหว่างคนในหมู่บ้าน ยังสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบสดในท้องถิ่นอีกด้วย
ก็มีปลาสดนั่นแหละลูกมาขึ้นจากทะเลแล้วก็เอามาต้มสดๆมันมีความมันมันมีความอร่อยมันมีความหวานอยู่ในตัวของปลาเอง วัตถุดิบก็มีตะไคร้ ดีปีสดพริกสด และหอมแดง กะปิส้มมะขามเปียก
ข้าวเย็นด้วยไหม
ข้าวเย็นข้าวถ้าเป็นข้าวร้อนไม่อร่อยนะลูก มันร้อนแบบพอข้าวร้อนมันพอไปคลุกกับเครื่องอะ ความร้อนมันดูดเครื่อง มันไม่อร่อย เป็นอาหารของอารักษ์ของถิ่นซาวสกอมเลยที่อื่นไม่มีนอกจากจะนะอย่างเดียวสกอมอย่างเดียว
การปรุงอาหารจานธรรมดาของชาวจะนะวันนี้จึงบ่งบอกความพิเศษของระบบนิเวศสงขลาที่พวกเขาต้องการรักษาไว้ เมนูข้าวดอกรายจึงเป็นวิธีสื่อสารที่ง่ายที่สุดที่ชาวบ้านต้องการตอกย้ำความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติด้วยรสชาติที่ทุกคนสัมผัสได้ ณัฐนนท์ เจริญชัย รายงาน